บังไหมทุกคน สวัสดีครับพี่ปอยสวัสดีครับ Hello ฟิลิปปินส์ <coughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ข้ามไปได้ไหม สระผมก่อนเปล่าเลยปอยสระมาแล้วทุกคนแต่แค่มันเพิ่งตื่นนอนไงมันก็เลยแบบยิกหยีหน่อย ชอบเพลงที่เปิดมากแล้วปอยก็ชอบเหมือนกันมันพอดีแต่ร้องไม่ได้นะ หวัดดีเบล <laughs> ไม่หวัดดีเบลแล้วหวัดดีปอยแล้ว ผมเธอยุ่งจังเลยอ่ะก็เพิ่งตื่นนอนอ่ะ ก็คือว่าปอยยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะทุกคน <laughs> มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะ การบ้านหนูคือถ่ายเพลงภาษาอังกฤษให้ทำเป็น MV ด้วยครูสั่งแต่ตอนเทอมหนึ่งจนตอนนี้จะม.2อีกแล้วอีกไม่นานแล้ว <laughs> คิดถึงพี่ปอยจุงคิดถึงเหมือนกันครับ เม้นบังไหมทุกคนเฮ้ยทุกคนดูดิสิวขึ้น อู้สิวขึ้นเต็มเลย <laughs> ไปฝึกร้องเพลงอีกเผื่อมีอีเวนต์ทุกคนอยากจะบอกว่าวันนั้นที่ร้องเพลงอะที่นั่นอะคือ เก่งมากทุกคนแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดเลยคือแบบ ยิ่งกว่าถ่ายซีรีส์อะทุกคนคือแบบ เก่งมากจับมือพี่คูเปอร์หลังเวทีคือแบบตื่นเต้นสุดๆแต่ก็ดีใจนะที่แบบมันผ่านไปได้ทุกคนแล้วก็ดีนิดนึง Hello from Philippines ในวันนี้หนวดไม่ชัดทุกคนอยากจะบอกว่าก่อนปอยมาไลฟ์เนี่ยสิ่งแรกที่ปอยทำก็คือล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็โกนหนวด ต้องโกนหนวดทุกวันนะทุกคนเพราะว่าหนวดมันขึ้นไวมาก <coughs> อยากจับมือพี่ปอยบ้างจังครับ <coughs> อย่าจับหน้าบ่อยนะคะเดี๋ยวสิวขึ้นเยอะค่ะได้ค่ะ สวัสดีครับ How are you boy อวยพรปีใหม่หน่อยคุณปอย ก็อวยพรปีใหม่แล้วครับก็ สำหรับปีใหม่ปีนี้ปีหน้าก็เริ่มต้นใหม่ครับทุกคนก็ ขอให้มันเป็นปีที่ดีกว่าปีเก่าๆนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายในปีหน้าด้วยใช่เพราะปอยก็ตั้งเป้าหมายในปีหน้าไว้แล้วแต่ยังไม่บอกเราว่าจะเป็นอะไร เขาดาวที่ไหนคะเขาดาวก็น่าจะเขาดาวกับที่บ้านกับคุณแม่แหละครับไม่รู้ไปไหน แล้วทุกคนเขาดาวไหนกัน แก้มปอยเริ่มหายเฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า มีทุกคนบอกช่วงนี้แบบผอมลง แก้มเริ่มหายแก้มเริ่มหาย <coughs> ทำยังไงให้หล่อเหมือนพี่ปอยบ้างครับน้องเบสนะครับวันนี้น้องเบสมาดูไลฟ์ <laughs> ทำไมน่ารักจังรู้ทำครับ คิดถึงคุณพี่คูเปอร์โอ้โหเจอกันบ่อยเกินไม่คิดถึงเรา พี่ปอยไม่อ่านเม้นต์หนูอะพี่อ่านอยู่แล้วค่ะไหน เสื้อหมดยังครับเสื้อเนื้อดีมากครับ เพื่อนสนใจอีกตัวครับเพื่อน ก็ฝากขายโปรโมทไปในตัวนะครับก็คือตอนนี้นะครับปอยมีเสื้อขายอยู่เป็นเสื้อที่ปอยทำเองนะครับชื่อว่าเป็นแบรนด์ชื่อว่าอากิระ นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนใครแบบสนใจชอบเสื้อ oversize ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับยังมีเหลืออยู่นะครับ สนใจไปทำเลเซอร์หนวดไหมทุกคนคือปอยเคยเลเซอร์หนวดแล้วเว้ยแล้วปอยไปเลเซอร์ประมาณ3รอบ มันก็ <coughs> พอเลเซอร์ไปปุ๊บมันก็ดีนะแต่สักพักหนึ่งมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม หมอบอกว่าต้องประมาณ10รอบถึงจะหายของปอยอ่ะคือของปอยมันแบบ มันเยอะอะ <coughs> พี่ต้าสวัสดีครับ พี่ปอยน่ารักจังน้องพรครับ <coughs> อ่านแชทเพื่อนด้วยจ้าว่าไงจ้าเพื่อน เราก็เจอกันแล้วเพื่อน มีเสื้อโอเวอร์เลิฟมา <laughs> โอเวอร์เลิฟไปเหรอ <coughs> พี่ไม่อ่านพี่เลี้ยวแซงทางโค้งไปเลยอะอ้าว เฮ้ยพี่อ่านอยู่ <coughs> ปากแดงมากทุกคนมันเป็นฟิลเตอร์ครับนี่เดี๋ยวเอาออกให้ดู นี่หน้าสดเลย นั่นน่ะอันนี้หน้าสดแล้วจะเห็นหนวดชัดเถอะทุกคน ชัดไหม <coughs> ไปทะเลมาสิวเต็มเลยทุกคนไปเที่ยวมาแล้วแบบ สิวขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ นี่หนึ่งนี่หนึ่ง ช่วงหน้าแถวๆหน้าผากอะขึ้นเยอะเนี่ย <coughs> ขอชื่อทรงผมทีครับพี่ปอยก็คือทรงผมคือยังไม่ได้อาบน้ำนะครับทุกคน ดูผม หน้าสดก็รอขนาดนี้โอ้ยขอบคุณครับ หนูอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากเจอพี่บ้างอ่ะก็เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันนะหนูก็คือว่ารอโควิดหายก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ เฮ้ยเม้นปิดหน้าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยปิดไหม ปิดไหมอย่างเงี้ย อ่านของหนูด้วยโอ้โหพี่อ่านตลอดนะครับ <coughs> ช่วงนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างอะแบบอยู่บ้าน มีกิจกรรมอะไรทำบ้างไหม นอกจากดู Netflix อะทุกคน มีไหม ใส่ผมที่จะเป็นลมโอ้โห ก็เราอะดุกดิกเม้นปิดหน้าตลอดเฮ้ยพอไม่ดุกดิกนะ <coughs> กินข้าวอย่างกินไปนิดนึงครับกินแบบกระจุกกระจิกไป ต้องดู My End อีกแล้วเหรอพี่เฟิร์นดู My End อีกแล้วเหรอ <coughs> ปอยดู My End เนี่ยไม่ต่ำกว่า5รอบนะแต่ละ EP เนี่ย คือดูเยอะมากเลย <coughs> ปั่นการบ้านค่ะถูกต้องน้อง ใหม่ๆสวัสดีจ้าอ๋อพี่ใหม่เข้ามาดูเหรอพี่ใหม่สวัสดีครับ <coughs> พี่ปอชอบดูหนังเรื่องอะไรคะพี่ชอบดูหนังใน Netflix ครับ แอดดูเกิน10โอ้โหแอดเกทับแอดเกทับ โดนแอดเกทับอะ โอ้โหทุกคนมันขึ้นกลางตรงนี้เลยอะ ตรงกลางเลยอะ เวนตะไล เราดู EP จบไปมากกว่า10รอบแล้วโอ้โหไม่ทุกคนต้องมาเกทับกันด้วย <coughs> ทรงผมปอยคือที่สุด <laughs> ก็คือว่าตื่นมาปุ๊บแล้วก็ไปหาอะไรกินนิดนึงแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็มาไลน์ให้ทุกคนเห็นเลย <coughs> คิดถึงเหมือนกันนะทุกคน รอช่วงนี้หายก่อนนะช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาเจอกันเด้อ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนดีมีที่เที่ยวได้เหรอเจ๊ฮะมีที่ไหนที่ต้องเที่ยวได้หรอ <coughs> ยิ้มตาปิดหน่อยค่ะ แนะนำหนังหน่อยค่ะพี่ปอยแป๊บนึง มีหนังลูกเต็มเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนมีหนังอะไรหนุกๆแนะนำปอยบอกมั่งดิ แบ่งกันแชร์กัน ฉันรักรอยยิ้มของคุณ thank you thank you <coughs> งอนพี่ปอยนะเอ้างอนพี่เรื่องอะไรอ่ะ ปอยดูเคยปอยชอบดูซีรีส์เกาหลีไปทุกคนแล้วตอนนี้ปอยดูเรื่องนี้คิมบกจู เคยดูไหม หนังซีรีส์เกาหลี สวดมนต์ข้ามปีนะ ก็น่าสนใจอยู่นะสวดมนต์ข้ามปีนะ ไม่อ่านไม่ซื้อเสื้อนะคะหยอกเล่นแห่ อ่านของหนูหน่อยได้ไหมคะโอ้ยอ่านอยู่แล้วค่ะ ขาตั้งไปไหนอ่ะไม่เอามาตั้ง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ขอพี่ปอยได้ไหมคะ ก็สงสัยต้องไปถามพี่เปอร์ก่อนนะ นี่พี่ต๊อมาพี่ต๊อมา เฮ้ยเคยดูเหรอ ทุกคนเคยดูคิมบกจูกันได้เหรอ ไอเรื่องยกน้ำหนักอะ ถ้าพี่ปอยสูงโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนแต่เสื้อปอยครั้งหน้าปอยทำให้แบบมีหลายไซส์แล้วปอยครั้งนี้ปอยขอโทษจริงๆทุกคนคือปอยอะที่มันใหญ่ขนาดนั้นคือปอยวัดตามไซส์ปอยไว้ทุกคนแล้วแบบปอยไม่ได้คิดด้วยว่าแบบมันจะทำให้ทุกคนใส่แล้วแบบดูใหญ่ขนาดนั้นปอยก็ลืมนึกว่าแบบ ตัวเราก็ใหญ่ขนาดนี้ ก็ขอโทษครับสำหรับคอนี้เดี๋ยวคอหน้าจะมีไซส์เพิ่มมาแน่นอน M L XL ชัวร์แต่ยังเป็นทรง oversize อยู่ครับ คิมบกจูสนุกมากเอ้ย เคยดูสินำจูฮยอกทุกคนคือ หล่อมากทุกคนพระเอกนำจูฮยอกคือหล่อมาก คิดถึงพี่ปอยคิดถึงเหมือนกันครับ <coughs> อยากกินไก่เลย <laughs> ใช่ปอยเป็นคนไหล่กว้าง ขอโทษครับ เสื้อจะเป็นเดทแล้วอ่ะพี่เตี้ยทุกคนรู้สึกปอยเข้าไปอ่านปอยรู้นะว่าแบบว่ามันใหญ่มากปอยเข้าไปอ่านทุกคนแหละแต่แบบ ขอโทษจริงๆทุกคนขอโทษจริงๆรอบเนี้ย ปอยชอบดูซีรีส์แนวไหนอ่ะปอยชอบดูซีรีส์แนวแบบ <coughs> แนวแบบ Prison Break อะไรพวกเนี้ยแบบลุ้นๆหน่อย <coughs> งอนพี่ปอยแล้วงอนอะไรพี่อีก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงไปกินข้าวเด้อวันนี้ก็มาไลน์ให้หายคิดถึงกันเดี๋ยวถ้าช่วงที่แบบออกจากบ้านไม่ได้ก็เดี๋ยวมาไลน์ให้ทุกคน เห็นกันบ่อยๆเด้อแล้วก็มาคุยกัน โอเคไหม 听不太懂，但是想和你พี่ปอยเมินเมนน้องเอ้ย พี่ไม่ได้เมินเมนน้องนะครับพี่พยายามอ่านเมนทุกคน <coughs> กินด้วยกินด้วยกินด้วย โดดเรียนมาดูเหรอมีการแท็กโดดเรียนมาดูนะเหรอ save ไลน์ด้วยนะได้ครับเดี๋ยว ยังไงถ้าปอยจะมาไลฟ์เดี๋ยวปอยบอกใน Twitter วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับมาไลฟ์หายคิดถึงกันเฉยๆเดี๋ยวไปคุยกัน จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วบ๊ายบาย